ที่แล้วนี่ไงสุดยอดเราเบาเสียงก่อนนี่ไงเกือบแล้วผมเกือบแล้วโอเปสกีดโมดชูราสุดยอดเราได้มาแล้วก็วันนี้เราทำการอัพก่อนนะครับผมแล้วพรุ่งนี้เราค่อยรีวิวกันเนาะนี่ครับผมตัวละครอ,อย่างอชูราคาบุโตนี่มาเลยจัดมาพัฒนาสกงสกิล เราก็ยังไม่มีอะไรมันเพียบผมเดี๋ยวเราค่อยปั้นแล้วออกไปสุดท้ายเราเพื่อนๆในเซิร์ฟเวอร์กันเลยนะโอเคเรามาดูที่ปดขีดอ่าสามารถขึ้นสามดาวได้ส่วนสี่ดาวคงต้องรออีกสักพักพักใหญ่ๆไปเลยเราอัปดาวกันก่อนนะปึ๊บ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 ,บมาแล้วโอเคเดี๋ยวผมจะขอเอาเข้าทีมเหแล้วกันตอนพลังเพิ่ม เราจะได้เห็นนะครับผมปุ๊บอ่าได้มาแล้วอจุ่าขบุตะของเรานะครับผมไปไปเริ่มที่ทะลวงรีเมติตกดทะลวงเข้าไปหนึ่งทีสองร้อยแปดสิบสี่ปุ๊บกดทะลวงเข้าไปสี่ Yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse. Man, it hurts. I'm on this earth with my words, and I put them all together in Cause I wanna have worth. Working hella hard till they put me in the dirt. Gonna go far, man, listen to my words. Gonna be a star, man, life's like a blur. When you're working this hard till you get what you deserve. Yeah. I ain't taking a backseat, I'm passing anybody else who is rapping. I'm nasty, ain't nobody able to catch me. they gasping, they cannot compare, they can't match me. I'm at half speed. I got your girl and she and dancing, hanging on my butt, She asking to crash with me, smash with me She's savage, she wants cash money And she knows that I live lavishly, uh. I wanna live I'm a cold inside Give all I have just to feel alive A fight to live A fight to strive One day I'll have what I want I want the tonight. whole world in the palm of my hand I got a plan, I'm the man Now I'm teaching the game, a veteran Better than anybody else who tests me I'm ready, looking in my hand And it's steady, I'm trending Ascending and blending, lyrical bending Now I'm spreading and getting my name Out now, yeah they hear me laugh All the crowds repping the sound, I'm hitting the อ่าตอนนี้กระป๋องม่วงน่าจะไม่พอต่อไปมาลิมิตไป yeah, yeah, I ain't the first with the curse, with the curse that I wanna be better, not worse, man it hurts I'm on this earth with my words and I put them all together in a cause I wanna have worth Working the hard till they put me in the dirt Gonna go far, man, listen to my words Gonna be a star, man, life's like a blur When you're working this hard, man, you get the Yeah, I ain't taking a seat. I'm passing and anybody else always laughing I'm nasty, ain't nobody able to catch me They gasping, they can compare, they can't match me, I'm an ass I got your girl and she laughing and dancing, hanging on my butt, she askin' To crash with me, smash with me, she's savage, she wants cash money and she knows that I live lavishly uh, I wanna live, I'm cold โอเคน่าจะหมดแล้วห้าส okay, ิบรีมิตอยู่ที่ห้าสิบปดขีดปลุกตื่นไปไปครับเปิร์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 ปิร์ปิร์จืบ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 เตื้อเฮือประวัติรับมาปดใช้ปดขีดทักษะเปิดไป เลือดผมขอวันแรกสักหนึ่งล้านถึงไหมห้าแสนเนาะอุปกรณ์ไอเทมปึ๊บมีเท่าไหร่อัดเท่านั้นไปก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยไปอัดเพิ่มอื้อสีสิบโอ้โหอุปกรณ์ทรัพยายกรเรามีน้อยมากเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราค่อยไปอัดเพิ่มมาแล้วกันนะอื้อจัดมาอีกสี่สิบการับดาวไม่มี อุปกรณ์จัดมาเอามาเฮอพตาคีเฮ h พเดี๋ยวชิ้นสุดท้ายผมจะใส่ไปเฮทพีความไวแล้วกันจัดมาอัตตาคิติคอนจัดมาเฮ h พีเฮชิ้นนี้จัดมาเฮทพเโอเคเรามาดูว่าจะมี h ฮความไวไหมไม่มีเลยเหรอ จมตีอะถ้ามีโจมตีได้อยู่เกวินคมบุอินฟินิตี้ขอยืมหน่อยละกันนะคมบูโอเคคมบุเราเอาอะไรให้ใส่ดีละ่ะคมบูก็ต้องใช้ความไวอีกถอยแล้วอวันนี้ไปใส่ไปก่อนโอเคเสียงเล็บอย่างดังกราดบัฟเอามาล่วงเอามาเอดพี จมตีโจมตีจัดมาการบัฟนี่ไม่ได้หาอะไรเลยนะคือผมยังไม่ได้เตรียมอะไรไว้ให้มันก็คือเอามาจากด้วงก่อนโอเคเรามาดูเฮดพีกันแปดแสนสองโอเคก็เอาไว้ตามนี้ก่อนแล้วกันนะปึ๊บปึป๊บโอเคครับผม ซึ่งก็ขอค้างไว้ที่สเตตัสต,ตามนี้ครับผมสำหรับวันนี้ก็บา,บายๆครับเดี๋ยวเรามารีวิวกันคลิปหน้านะผมสำหรับตอนนี้ผมก็ขอตัวฟาร์มอจุราภิโตะไปอีกสักพักนับน,นะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ